ศึกเรือยาว ชิงเจ้าสายน้ำ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงวัฒนธรรม จังหวัดบุรีรัมย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลสตึก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ขอเชิญเที่ยวงานแข่งขันเรือยาวประเพณี จังหวัดบุรีรัมย์ ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศึกชิงเจ้าลำน้ำมูล ระหว่างวันเสาร์ที่ สอง และวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามลำน้ำมูล หน้าที่ว่าการอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
จำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรีสู้สุดใจในประเพณี
ชมเชียร์การแข่งขันเรือยาว เรือดังเรือแชมป์จากทั่วประเทศ สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแข่งขันเรือยาว ชิงสามถ้วยพระราชทาน เรือไม้ขนาดใหญ่ ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพาย ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีศรีนทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เรือไม้ขนาดกลางไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เรือท้องถิ่น เรือโลหะ ไม่เกิน สามสิบหก ฝีพาย มีที่เดียวในประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พร้อมชมขบวนเทิดพระเกียรติ ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ในงานยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์จากทุกท้องถิ่น ของกินของดีเมืองสตึก ติดตามรับชมการถ่ายทอดสด รอบชิงชนะเลิศ ในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส หมายเลขสาม
แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงเชียร์สุดใจจำพายสุดแรง
อย่าลืมและอย่าพลาด งานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศึกชิงเจ้าแห่งลำน้ำมูล ในวันเสาร์ที่ สอง และวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามลำน้ำมูล หน้าที่ว่าการอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
บี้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  จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมา สูสีสูสี เข้าเส้นชัย ลอยเข้าไปเลย